จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอ่าฮ่า กราบสวัสดีครับ เอ่อกระผมอาจารย์ DaengGuitar เจ้าเก่านะครับ วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับ ที่ไหนไม่บอกรู้แต่ว่าเป็นต่างจังหวัดเพราะผมชอบตระเวนไปถ่ายวิดีโอธรรมะตามสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนู่นดูบรรยากาศรอบๆสวยมาก เป็นไง รถวิ่งกันเยอะแยะ หนวกหูพอสมควร อลังการ กว้างใหญ่ไพศาล เรียกครับผม แล้วผมก็ชอบลุยหน้าดูเลยล่ะเอาละครับผม เดินลุยกันไปเรื่อย เดิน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  อ่าฮ่าฮ่า วันนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับผม เอ่อมีหัวข้อธรรมะดีๆจะพูดให้ฟังสักหนึ่งเรื่องสำคัญมากนะครับเรื่องอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เอ่อผมจะเอาหัวข้ออะไรมาพูดกัน ที่รู้ๆก็คือตอนนี้อาจารย์ DaengGuitar อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อีกไม่นานกี่เดือนก็ เจ็ดสิบห้า แล้วนะฮะก็จะจัดงานวันเกิด เจ็ดสิบห้า ปีอีกหนึ่งครั้ง เดินลงอย่างสง่าผ่าเผย อ่าเดินเจ๋งมาก อยากเท่ ก็เหนื่อยเอาละครับท่านผู้เจริญ หัวข้อธรรมะวันนี้ก็คือ เชิญกล้องมาส่อง เป่ากัน ก็อันนี้ฮะข้อมูลในตำราธรรมะแบบเถรวาท แบบมหายานแบบเซน คือภาษาสมมุติ สมมุติ ปิดกั้นความจริงสากล จงฟังเพื่อบรรลุธรรมเอาละครับ เออก็ผมตั้งชื่อเอาไว้ว่า ข้อมูลในเอกสารตำราธรรมะแบบเถรวาทแบบมหายานหรือแบบเซนเนี่ย มันคือภาษาสมมติปรุงแต่งนะครับผมฟังให้ดี ภาษาสมมติเนี่ยมันปิดกั้นความจริงสากลซึ่งไม่มีภาษาสมมตินะครับ จงฟังเพื่อบรรลุธรรม ท่านผู้เจริญครับเรื่องแบบเนี้ย พูดกันเยอะพูดกันบ่อยพูดกันมากแล้ว กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม เอ่ออยากพูดด้วยความรักและเมตตาว่า หากคุณมีความปรารถนามุ่งมั่นนิพพานอย่างแรงกล้า ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวพุทธแบบเถรวาท แบบมหายานหรือแบบเซนก็ตามแต่ก็ถือว่าพูดโดยภาษาสมมติก็คือว่าเรามีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน แต่มีความเชื่อในแนวทางปฏิบัตินะ แตกต่างกันเลยจึงเกิดมีแบบเถรวาท ขอพูดตรงนี้ก่อน เอาตามตำราก่อนนะครับผมว่าที่จริงเรื่องนี้หากคุณอยากรู้ว่า เถรวาทคืออะไร นะฮะมหายานคืออะไรเซนคืออะไรคุณก็ไปเปิดอ่านใน Google เยอะแยะผมขอพูดให้ฟังย่อๆดังนี้ก็คือว่า เออตามตำราหลักฐานกล่าวไว้ว่า ธรรมะเนี่ยนับตั้งแต่มีพุทธศาสนามีพระเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ เก่าแก่เลยก็คือนิกายหรือแบบเถรวาท แบบเถรวาท ต่อมาก็มีความเอ่อเชื่อ ความขัดแย้งเกิดขึ้นในหมู่นักปฏิบัติหรือหมู่สงฆ์ทั้งหลายแหล่ก็แตกนิกายออกมาเขาเรียกว่าเป็นนิกายแบบมหายาน นะคือแบบมหายาน ที่จริงของเก่าเนี่ยเขาเรียกว่าหินยานแบบเถรวาทเขาเรียกหินยานแต่คำว่าหินยานหอหีบสระอีนอหนูยอยักษ์สระอานอหนูเนี่ยยกเลิกการใช้คำนี้ไปเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ดังนั้นเถรวาทก็คือหินยานแล้วก็มหายาน ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วมันมี ความแนวคิดของความเชื่ออยู่สองแบบคือแบบเถรวาท กับแบบมหายาน เถรวาทแต่เดิมก็คือหินยานกับมหายานมันลงท้ายด้วยคำว่าหินยานกับมหายาน เมื่อมีหินยานแล้วทำไมถึงต้องมีมหายาน หินยานตอนนี้ยกเลิกการใช้ไปแล้วเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ดังนั้นทุกวันนี้ก็คือหินยานก็คือเถรวาทแบบพุทธศาสนาในประเทศไทยประมาณนั้นเข้าใจนะฮะ ทีนี้มาฟังให้ดีว่า ทำไม ทีแรกมีอันเดียวมีเถรวาทหรือหินยานนั่นเอง ต่อมาเกิดการแตกแยกมาเป็นมหายานเพราะอะไรและแบบเซนคืออะไรแบบเซนก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในแบบของมหายานเขานะฮะ เออมหายานเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเขาบูชาพระโพธิสัตว์ แล้วก็พระพุทธเจ้าเขาต้องการบรรลุนิพพานเหมือนกันคือบรรลุธรรมดังนั้นเขาจึงมีการสวดมนต์มีการอ้อนวอนมีการทำสมาธิมีการฝึกสติก็แบบของเขาอีกอย่างหนึ่งมหายานมหายานก็เชื่อว่าถ้าแบบเถรวาทหรือหินยานของเดิมเนี่ย เอ่อคนปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นเพียงแค่พระอรหันตสาวกคือการเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันฉุดช่วยหรือสัตว์ขนสัตว์เนี่ยได้ค่อนข้างจะน้อยน้อยมากดังนั้นมหายานคือยานลำอันยิ่งใหญ่ ก็เลยมียานลำใหญ่โตเบ้อเร่อเท่อเลยนะฮะที่สามารถรื้อสัตว์ขนสัตว์ได้นี่แหละครับผมคำว่ารื้อสัตว์ขนสัตว์มันมาตรงนี้แล้วดังนั้นลัทธิมหายานเขาจึงมีความเชื่อว่าของเขาเนี่ยนะบูชาพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าด้วยดังนั้นคนที่มาปฏิบัติแบบแนวมหายานเขาจึงมีอุบายวิธีของเขาคุณไปดูว่าเขาปฏิบัติอะไรกันเช่นการสวดมนต์ และการสวดมนต์การทำสมาธิ การฝึกสติอะไรของเขาแบบเนี้ยแล้วนอกนั้นก็คือว่า แบบเซนเนี่ยเซนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในมหายานตอนนี้แยกกันออกแล้วว่า แบบเถรวาทเนี่ย บุคคลที่ปฏิบัติธรรมบวชเข้ามาแล้วเป็นพระหรือไม่บวชก็ตามแต่เนี่ยเมื่อบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์เนี่ย ก็จะฉุดช่วยคนได้เพียงจำนวนน้อยนิด เพราะว่าเป็นหินยานหรือยานลำเล็กๆหรือเถรวาทคือเป็นยานลำเล็กๆแต่มหายานเนี่ยลำมันใหญ่กว่าเถรวาท ใหญ่กว่าหินยานนี่คือเหตุผลที่มีมหายานเกิดขึ้นดังนั้นมหายานเนี่ยคือยานลำเบ้อเร่อเท่อ จึงเชื่อกันว่าบุคคลที่บำเพ็ญด้านมหายานในแนวมหายานนี้ก็คือบำเพ็ญด้านพระโพธิสัตว์ บูชาพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าแล้วก็ปรารถนาให้ตัวเองเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต แน่นอนการเป็นพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าในอนาคตมันคือจะต้องไปบรรลุนิพพานคือจบสิ้นเหมือนกันนั่นคือตรงนี้ครับผม พระนิพพานคือความจริงสากล ดังนั้นตอนนี้เข้าใจแล้วว่ามหายานคือยานอันยิ่งใหญ่เพราะว่าเขาต้องการฉุดช่วยคนบุคคลที่มาฉุดช่วยคนขึ้นยานลำใหญ่ได้นะก็มีแต่พระพุทธเจ้าเท่านั้นเองหรือพระโพธิสัตว์ที่เขาเรียกคำว่าที่เขาใช้คำว่ารื้อสัตว์ขนสัตว์เข้านิพพานให้ได้มากที่สุดหรือให้ได้ข่าวละข่าวละมาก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  แบบที่ผมอาจารย์DaengGuitarกำลังปรารถนาตัวเองว่าผมคือ ผมปรารถนาพุทธภูมิมาก่อนผมต้องการเป็นผู้เจ้า นะตอนนี้ผมบรรลุธรรมจบกิจแล้วผมมาสอนธรรมะคน ประดุจหนึ่งมหายานเหมือนกันเพราะว่าผมมาฉุดช่วยคนรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้เข้านิพพานในชาตินี้ประมาณสองแสนองค์คุณฟังให้ดีสองแสนองค์จะมีคนไทยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนบรรลุอรหันต์ ในชีวิตนี้ นะแล้วที่เหลือนั้นอีกประมาณ เจ็ดหมื่น องค์นั้นฟังธรรมะภาษาอังกฤษก็บรรลุอรหันต์และยังมีอีกอีก หนึ่งแสนสามหมื่น องค์ที่บรรลุกันตั้งแต่โสดาบันยันอรหันต์ดังนั้นหน้าที่ของอาจารย์แดงก็คืออันยิ่งใหญ่คือชุดช่วยคนคือรื้อสัตว์ขนสัตว์ประดุจเปรียบประดุจหนึ่งเป็นมหายาน สมมติให้ฟังนะครับนี่เป็นการยืมภาษาพูดฟังให้ดีเออฟังให้เข้าใจก่อนว่า ผมกำลังพยายามให้ข้อมูลเอ่อตามภาษาสมมติที่คนไทยควรจะเข้าใจและเชื่อตรงกันเข้าใจนะฮะดังนั้นหน้าที่ผมก็คือ ในภพนี้ชีวิตนี้ ผมจะต้องพยายามรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้ได้มากที่สุดคือประมาณ สองแสน องค์ นะคนที่คนที่จะเข้าใจอาจารย์ DaengGuitar ได้ก็จะมีเพียงประมาณแค่ สองแสน คนจากคนประมาณ แปดพัน ล้านคนบนโลกใบนี้ท่านผู้เจริญครับ เอ่อทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อชี้เห็นว่า คุณรู้ไหมครับผมว่า ข้อมูลในตำราธรรมะไม่ว่าจะเป็นแบบเถรวาทข้อมูลในตำราธรรมะในเอกสารธรรมะในคัมภีร์ธรรมะ ข้อมูลต่างๆคือภาษาสมมุติทั้งนั้น แล้วภาษาสมมุตินี้ก็ถูกแต่งขึ้นมาว่าเป็นพระไตรปิฎกแบบเถรวาท แบบมหายานแบบเซน อะไรก็ตามแต่ลองเอาปากไปพูด เป็นภาษาพูดแล้วจากนั้นก็เขียนออกมาก็เป็นภาษาเขียน เขาจึงมีคำกล่าวกันว่ามาเร็วมาเร็วมามานะ นะ เอกสารทางธรรมะนั้นก็คือกระดาษเปื้อนหมึกซึ่งไม่มีความหมายอะไรเลยนี่นิกายเซนกล่าวไว้อย่างนี้มาเร็วมามาเร็วมา เอกสารทางธรรมะนั้นก็คือ ข้อมูลที่บันทึกถูกเขียนไว้ในเอกสารธรรมะในแบบของเซนมันคือกระดาษเปื้อนหมึก หมึกอันนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรเลยเป็นเพียงขีดขีดเส้นๆ หากไปยึดถือกับมันจบอีกมันไม่ใช่ความจริงสากลเข้าใจดีนะฮะ เช่นเดียวกันภาษาที่เราพูดนั้น มันไม่เกิดความคิดปรุงแต่งคุณฟังให้ดีนะผมพูดเรื่องนี้ไปเยอะแล้วนะฮะ นี่เพื่อชี้เห็นว่าผมมาต้องการฉุดช่วยคนที่สนใจธรรมะแนวเถรวาทแนวมหายานและแนวเซนขอให้สามแนวนี้เป็นแนวเดียวกันคือหนึ่งไม่มีแนวเลย คือ เป็นเรื่องของปัญญาล้วนๆก็คือความจริงสากล ดังนั้นเอามาลูกมาเร็วมามามาเร็วมา มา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  เอามามาจับนมหน่อยมามาเร็วมา เอามาแล้วนะครับ ความจริงสากลนั้นมันไม่มีภาษาจะพูดบอกแล้วว่า ธรรมะมันสอนไม่ได้หากเรายังมีข้อมูลของเถรวาทอย่างหนึ่ง มหายานอย่างหนึ่งเซนอย่างหนึ่งและเอาไปเสวนาถกเถียงกันไม่มีจบ มองตรงไม่มีทางจบ คุณจะปฏิบัติธรรมตามความเชื่อในความหมายของภาษาสมมุติไม่ได้และไม่ได้แต่ต้องฟังสมมุติให้เข้าใจเพราะสิ่งที่เราจะเข้าถึงนิพพานนั้นมันไม่ได้อาศัยภาษาสมมุติ มันเพียงแต่ฟังให้เข้าใจเพราะสิ่งนั้นมันเป็นเองมีเองอยู่แล้วอยู่กับทุกคนในขณะนี้ขอหยุดไว้ให้ก่อนนะครับ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาครับ กราบด้วยความรักและเมตตา ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะ โปรดเปิดใจรับฟังด้วยความรักและเมตตานะ ความหมายในภาษาสมมติเนี่ยมันจะเป็นต้องมีเพื่อไว้ชี้แจงให้เกิดความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่หนทางที่จะบรรลุธรรม หนทางที่จะเข้าถึงความเป็นพระโพธิสัตว์ หนทางที่เข้าถึงความเป็นพระเจ้า หรือเข้าถึงนิพพานนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง เราจะใช้ข้อมูลตามตำราทางเอกสารที่เป็นภาษาสมมติเนี่ย ไม่ว่าเป็นภาษาเขียนหรือภาษาพูดเนี่ยไม่ได้นะครับผม เพราะว่าภาษาเขียนมันก็มาจากภาษาพูด ความหมายของภาษาพูดเนี่ยมันไม่อยู่จริงนะครับผม ความหมายของภาษาพูดหรือภาษาสมมติเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริงมันไม่สามารถใช้สื่อสารกล่าวถึงอะไรได้ดังนั้นอย่ากราบด้วยความรักและเมตตาว่าเชื่อผมนะครับ หากคุณมีความมุ่งมั่นปรารถนาที่จะบรรลุนิพพานจริงๆบรรลุพระโพธิสัตว์บรรลุพระพุทธเจ้าหรือเข้านิพพานเนี่ย คุณจะต้องเลิกเสวนาธรรมเลิกใช้ความพยายามนะ คุณจะต้องหยุดการใช้ความพยายามในการปฏิบัติ ตามแนวทางที่คุณยึดถืออยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบเถรวาทแบบมหายานหรือแบบเซนเนี่ยอย่างแรกหนึ่งไม่ได้ ถ้าพูดถึงเซนแล้วเนี่ยคุณจะพยายามไปหยุดคิดหยุดนึกไม่ได้หยุดปรุงแต่งไม่ได้ นะเพราะความหมายภาษามันไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรเลยคำว่าหยุดคิดหยุดนึกหยุดปรุงแต่งเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกคำเหล่านี้ทุกคำในภาษาไทยภาษาจีนอังกฤษเนี่ยมันไม่เคยมีอยู่จริงดังนั้น หรือเซนเขาบอกว่าเออ การไปขบปัญหาขบเรื่องของโกอานเนี่ยขบโกอานจะช่วยให้บรรลุธรรมมันเป็นความคิดปรุงแต่งตามภาษาสมมติคำว่าขบโกอานเนี่ยหรือบอกว่า เออความหมายของคำคู่คู่นะที่เซนก็สอนว่าเราไปยึดติดในคำคู่นะยึดมั่นในคำคู่ เช่นคำว่าอ้วน ผอมจมลอยคำว่ามีคำว่าหมดคำว่าดำคำว่าขาวอีกคำมากมายที่เป็นคำคู่คู่เนี่ย คุณอย่าสนใจเรื่องเหล่านี้เอาเป็นว่าคุณจะต้องไม่สนใจกับเรื่องอะไรอะไรทั้งสิ้นเข้าใจไหมครับผม คุณต้องไม่สนใจ นะผมพูดเรื่องแบบนี้มาเยอะแล้วมาครั้งนี้ผมอยากให้แนวคิดคุณว่า คุณจะต้องไม่ไปสนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นจากความหมายในภาษาสมมติที่บันทึกไว้ในคัมภีร์สอนธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นแบบของเซน ไม่ว่าจะเป็นแบบของเถรวาท ของมหายานหรือของเซนมันไม่มีครับผม คำว่านิพพานพุทธะทุกคำคำว่าพระไตรปิฎก คำว่าโพธิสัตว์คำว่าเซนมหายานเถรวาทมันไม่เคยมีอยู่จริงที่มีมีแน่คือหนึ่งคุณกำลังได้ยินจริงๆสองเห็นจริงๆรับรสจริงๆได้กลิ่นจริงๆโดยที่ไม่เคยใช้ภาษาสมมุติเลยไอเนี่ยเรื่องยากเพราะคุณเกิดมาไม่เคยฟัง หากคุณยังตะบี้ตะบันตะแบงที่จะเอาแพ้ชนะ กันด้วยความหมายภาษาสมมติไม่มีทางเข้าถึง นะคุณจะกราบอีกวันละแสนครั้ง นะ จะก้มกราบบูชาวันละร้อยครั้ง จนกว่าครบแสนครั้งบรรลุธรรมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มันไม่ได้มีตัวตนคนจัดใครทั้งสิ้น อย่าลืมนะครับว่า พูดโดยสมมติก็คือว่าพุทธศาสนา มีพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน คือองค์สมณโคดม แตกนิกายเป็นเถรวาทเป็นมหายานหรือเป็นเซนเป็นแบบอะไรก็ตามแต่นั่นมันเรื่องเพ้อเจ้อไปตามความหมายของภาษาสมมติ ธรรมะที่พระเจ้าสอนมันไม่มีสมมุติมันพ้นไปจากสมมุติ เดี๋ยวคุณดูผมแล้วเนี่ย ผมมีคลิปแนะนำให้คุณดูเยอะแยะมากมายจะได้เกิดความเข้าใจ หากคุณปรารถนาบรรลุบรรลุนิพพาน บรรลุโพธิสัตว์หรืออะไรที่คุณต้องการก็ตามแต่คุณจะต้องหยุดต้องเลิกใช้ความพยายามในการลงมือลงตีนไปทำอะไรอะไรเพื่อมันเข้าถึงไม่ได้ไม่ว่าจะเดินจงกรม ทำสติฝึกสมาธิถามตอบปัญหาธรรมะขบโกอานไม่ได้หรือปล่อยวางไม่ได้ เพราะมันไม่ได้มีตัวตนคนสัตว์เกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันมีแต่อย่างนี้นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ คุณก็คือธรรมะผมคือธรรมะธรรมะมันคือปรากฏการณ์คือความจริงสากลคุณมองมาคุณเห็นความจริงสากลนี่นี่นี่ คุณได้ยินได้ยินเสียงคือความจริงสากล แต่คุณเข้าใจผมพูดเพราะว่าเข้าใจชั่วคราวเพราะนี่คือภาษาสมมติที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนไทยเข้าใจไปตามความหมายของภาษาสมมติ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อฉุดช่วยชาวโลกรวมทั้งคุณด้วย หากตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นอยู่กับ พุทธศาสนาแบบเถรวาท แบบมหายานหรือแบบเซน มันเป็นสมมุติทั้งสามอย่าง ทั้งสามคำเมื่อกี้ไม่อยู่จริงมันเพ้อเจ้อแต่โปรดเชื่อชั่วคราวว่าจงฟังให้เกิดความเข้าใจ จนกว่าจะตระหนักรู้ความคิดตัวเองนั่นคือที่สุดของที่สุดเพราะคุณเรียนรู้เรื่องเถรวาทจากกระบวนการคิดนึกจากการอ่านจากการฟัง เรียนรู้เรื่องมหายานจากการอ่านการฟัง เรียนรู้แบบเซนจากการอ่านการฟังแล้วพอคุณได้ข้อมูลมาคุณก็ปรุงแต่งใส่สีตีไข่บ้าคลั่งไปเรื่องราวมากมายมหาศาล เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอืม คนมาสนใจธรรมะเนี่ย นะครับ ว่าคนสนใจธรรมะเนี่ยจะมีสักกี่คน ที่ปรารถนาพระโพธิสัตว์จริงๆปรารถนาเป็นผู้เจ้าจริงๆ หรือบรรลุนิพพานจริงมันรู้ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของใครของมันแต่เวลานี้ในโลกนี้ คนสนใจธรรมะกันเยอะก็เพียงแต่ว่า อยากทรงจำอยากเอาข้อมูล มาเป็นอาจารย์สอนเอามาถกเถียงกันแล้วแพ้ชนะเลยกลายเป็นมีเถรวาทมีมหายานมีเซน กูดีกว่ามึงดีกว่าไอ้นู่นดีกว่าไอ้นี่ดีกว่า เป็นเพียงความคิดปรุงแต่งเพ้อเจ้อ ผมไม่ได้บังคับให้คุณเชื่อนะผมกำลังพูดให้คุณฟังเนี่ย ผมยืมภาษาแต่งเรื่องมาพูดให้คุณฟังให้คุณเกิดความเข้าใจว่าคุณจงอย่าเชื่อผม แต่คุณจงฟังให้มันเกิดความเข้าใจว่าผมกำลังให้ข้อมูลอะไรอะไรกับคุณนี่คือประโยชน์สูงสุดจากการได้เกิดเป็นคนตามสมมติชาติหนึ่งรู้ไหมหากตายแล้วกลับชาติมาเกิดใหม่คุณตกนรกทันที หรือแม้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานโอกาสกลับชาติมาเกิดเป็นคนเทวดาเนี่ยโคตรจะยากของยากเลย เรามาเรียนธรรมะเนี่ยไม่ว่าจะเรียนแบบเถรวาทมหายานหรือเซนเรียนเพื่อตายแล้วไม่เกิด ทุกคนเกิดมาเพื่อตายไม่ใช่เกิดมาเพื่อความทรงจำเอาธรรมะกะโหลกกะลาที่มาจำจำกันมาแล้วมาเถียงกัน นี่คือผมยังบอกว่าธรรมะมันสอนไม่ได้เพราะอะไร เพราะหนึ่งความหมายของภาษาสมมติมันไม่อยู่จริงที่มันไม่มีอยู่จริงเพราะมันหนึ่งคนมันไม่มีอยู่จริงนี่มันคนตามสมมติเมื่อคนเป็นสิ่งสมมติมันก็สร้างภาษาสมมติขึ้นมา คุณเห็นทุกอย่างเนี่ยคุณเห็นจริงๆนี่จริงๆคุณดูแบบอย่างนี้ผมให้คุณดูอันนี้เลยนะฮะ นี่ คุณเห็นอย่างนี้คุณเห็นจริงๆแต่เราตั้งชื่อมันคนไทยเรียกว่าอะไร คนไทยเรียกว่าแมว คุณจะเรียกว่าแมวเรียกว่าอินทรี เรียกว่าป๋องไดอ่างจำเดือกไอ้สี่ชื่อเนี่ยมันสิ่งปรุงแต่งมันผันแปรตลอดเวลา สี่ชื่อนี่ไม่ได้สื่อถึงอะไรเลยแต่คนไทยเชื่อคำนี้ นะอินทรีอีกชาตินึงเชื่อคำนี้อีกชาติเชื่อคำนี้อีกชาติเชื่อคำนี้แต่ที่คุณเห็นนี้ คนทุกคนทุกชาติ คนทุกชาติทุกศาสนา นะหมูหมากาไก่เห็นไอ้นี่ก็เห็นอย่างที่เขาเห็นเป็นปัจจตังก็คือเห็นแบบที่มันเป็นเห็นแบบที่เรากำลังเห็นเนี่ยมันจึงพ้นไปจากเถรวาทพ้นไปจากพระพุทธเจ้าพ้นไปจากพระไตรปิฎกพ้นไปจากมหายานพ้นไปจากสิ่งปรุงแต่งทั้งปวงเลยเห็นหรือยังเนี่ยธรรมะมันง่ายจนเหลือเชื่อเว้นแต่ว่าคุณโง่เกินไปนะเกิดมาแล้วเสียเสียโง่คุณโง่เกินไปคุณเกิดมาคุณเจอผมอย่าคิดว่าง่ายนะผมคือพระอรหันต์ปฏิพิชายานที่มาเพื่อฉุดช่วยคนรื้อสัตว์ขนสัตว์เข้านิพพานในชาตินี้สองแสนองค์นะครับผมไม่ใช่อาจารย์สอนธรรมะกะโหลกกะลาควายควายที่สอนให้คนทำนู่นทำนี่แบบที่คุณเห็นน่ะ เห็นจริงๆโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งปรุงแต่งภาษาเลยนี่เห็นจริงแล้วได้ยินน่ะ เมียวเมียวเมียวก็ได้ยินจริง ที่เมียวเมียวนี่ไม่ใช่เสียงแมวคุณได้ยินแบบที่คุณได้ยินได้จริงๆเห็นแบบที่เห็นแล้วคุณก็จับได้อืม คุณจับมันได้จริง นะสัมผัสจริงๆแล้วไม่ต้องบอกว่านิ่ม อ่อนแข็งตึงไม่ต้องพูดคุณพูดคุณคิดสมมติขึ้นมาว่าอะไรมันจะเลยความจริงทันทีเลยไอ้ความจริงกับปรุงแต่งมันอยู่แบบห่างกันเหมือนกับเนื้อน้ำกับผิวน้ำคุณรู้ไหมแค่เส้นใยบางมุมบางๆนิดเดียวเองดังนั้นธรรมะมันโคตรง่าย แต่เราเป็นควายเราโง่เกินไปหรือเปล่าไม่ทราบมาคุณอย่าคิดว่าคุณไปทรงจำตำราธรรมะเยอะแล้วจะเป็นพระอาจารย์นะนั่นมันควายโง่ๆคุณกำลังแบกตำราไว้นะ นะเหมือนเต่าโง่ๆคลานช้าๆแบกตู้ตำราพระไตรปิฎกแบกอะไรแล้วก็เดินมางุมมางาหลาไปคุณเห็นแล้วยังอ่ะ ผมพูดไม่ประมาทคุณนะครับผม ขอขอเข้ามากราบหนึ่ง กราบสองกราบสามด้วยความรักและเมตตา เราปรารถนาดีซึ่งกันและกันเกิดมาไม่อีกหน่อยคุณก็ตายหาแล้ว ตั้งตัวเป็นอาจารย์สอนธรรมะไม่ว่าจะเป็นแบบเถรวาท แบบมหายานหรือแบบเซนทุกคนต้องตายเพราะทุกคนแบกตำราเอาไว้ ไม่ได้หาอะไรหรอกได้แบกตำราไว้แล้วก็ได้พูดได้พ่นน้ำลายออกมาเหม็นๆได้พ่นลมปากเหม็นๆน้ำลายเหม็นๆมีภาษามีความหมายของภาษาแทรกอยู่ในเสียงเสียงน้ำลายมีกลิ่นปากเหม็นๆออกมาให้คนข้างๆฟังไม่ได้เฮียอะไรก็มีแต่คนมาห้อมล้อมบ้าบอเพ้อเจ้อตายหาไปตกนรกทั้งครูทั้งอาจารย์แล้วก็คุยว่า มาแบบเถรวาทสิ เอาตามหลัก ศีลสมาธิปัญญาเข้านิพพานมาแบบมหายานสิ สวดมนต์ไหว้พระสมติสวดมนต์อ้อนวอนเข้านิพพานเป็นโพธิสัตว์มาแบบเซนสิ ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับคำพูดสิ่งปรุงแต่งขบควาน เพ้อเจ้อทุกอันไอ้ที่ไม่เพ้อเจ้อเนี่ยคือเห็นอย่างนี้จริงๆเลยของใครของมันเนี่ยนี่คือรู้แจ้งเห็นจริงเห็นจริงๆนะจับจริงๆโดยที่ไม่ต้องเรียกว่าเห็นอะไรแล้วไม่ต้องเอาปากพูดกับตัวเอง เราไม่เคยปากพูดกับตัวเอง คนเนี่ยยิ่งเรียนธรรมะมากยิ่งเพ้อเจ้อยิ่งโง่มากเพราะหนึ่งมันแบกข้อมูลในความคิดเป็นภาษาสมมุติไว้หมดแล้วไปไหนมันก็แบกเอาข้อมูลเหล่านี้ไปไหนก็แบกข้อมูลเหล่านี้เอาไปถ่ายทอดไปสอนคนด้วยลมปากเหม็นๆเน่าๆคุณก็ใจยังคำพูดออกมาไอ้คนโง่มันก็ชอบฟัง จริงๆรู้ไม่ได้ว่าใครปรารถนานิพพานหรือเปล่า รู้ไม่ได้ คนจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้นะต้องนับเป็นคนนะก็หวังว่าคุณมาเจอผมคงเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่มีโอกาสในชาตินี้ครับผม พูดกันด้วยความรักและเมตตานี่ไม่ได้สอนอะไร พูดให้ฟังเฉยๆนะครับ เพราะอะไร ธรรมะมันสอนไม่ได้ เหตุที่ธรรมะมันสอนไม่ได้เพราะอะไรหนึ่ง ธรรมะมันสอนไม่ได้เพราะความหมายของภาษามันไม่อยู่จริงเอาละครับพูดมามากแล้วยังไงเมื่อฟังจบแล้วผมมีคลิปดีๆแนะนำอีกสองคลิปโปรดไปดูใต้ใต้ชื่อนะฮะว่าผมแนะนำอะไรด้วยความรักและเมตตานิพพานสุขังสวัสดีครับ